นายดอนปรมัตถ์วินัย ไปเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนมาประชุม ก็จะประชุมกันเรื่องของพม่าหรือเมียนมา หลายฝ่ายก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม นะครับความไม่มีมารยาท นะหรือว่าความไม่ควรอย่างยิ่งเนื่องจากว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นรัฐบาลรักษาการ และก็ใกล้จะสิ้นอายุขัยอยู่แล้ว เขาจะมีการประชุม สภาผู้แทนราษฎรกันอยู่แล้ว เขาจะมีการตั้งรัฐบาลใหม่กันอยู่แล้ว แต่นายดอนปรมัตถ์วินัยนั้นก็ยังไปเชิญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนจะมาประชุม สุดท้ายปรากฏว่ารัฐมนตรีในกระทรวงในประเทศใหญ่ๆ เขาก็ไม่มานะพอไม่มาป๊อปเนี่ยนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชามีผู้สื่อข่าวไปถาม เรื่องนี้แหละก็พูดง่ายๆคือประยุทธ์ก็คงจะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็จะโดดไปป้อง ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าอะไรนะใครไม่มานะ <laughs> นะ แล้วก็ยังบอกว่าเขาไม่มาก็คือไม่มา เฮ้ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่รู้ตัวอีกว่าอะไรควรไม่ควรณเวลานี้ คือว่าเขาไม่มาก็คือไม่มา และยังไม่บอกว่าเรามีความจำเป็นต้องประชุม นะคุยเรื่องอะไรนะฮะคุยเรื่องของสันติภาพพม่า การจะคุยเรื่องสันติภาพของพม่าเวลานี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่มาเป็นเวลาเก้าปีนะครับ ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อยู่มากพอสมควรว่ามีอะไรกันหรือเปล่า ชอบอุดมการณ์เดียวกันหรือไม่ แต่คราวนี้ ก่อนหมดอายุไขไปเรียกประชุมอาเซียนแน่นอนครับประเทศที่สำคัญสำคัญเขาปฏิเสธมานานแล้ว นะถึงการเรียกประชุมอาเซียนและคุย เรื่องพม่าแล้วก็ยังบอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำให้เกิดการแตกแยกในอาเซียน นะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่รู้ตัวอีกว่าการที่เขาไม่มามันเพราะอะไรยังไปพูดคำว่าเขาไม่มาก็คือไม่มา อันนี้คือการที่ไม่รู้เลยว่า อะไร มันเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่ทำต่อไปควรทำอะไร ปล่อยให้รัฐบาลใหม่เขาทำตัวเองยังไงผมเชื่อว่ายังไงนะครับไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้วต่อให้ใช้ความพยายามขนาดไหนเพียงใดก็ไม่มีบุญวาสนาได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้วพลเอกประยุทธ์ เลิกเถอะเลิกคิด นะเลิกคิดเถอะ นะเมื่อวานเหมือนกันไปนั่งรถไฟสายสีเหลืองใช่ไหม เสร็จแล้วพอแกไปรถไฟบอกโอ๊ยภูมิใจนะในผลงานเฮ้ยเขาถามว่าสายสีส้มเป็นไงอะไปถึงไหนเรามีปัญหาอะไรทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่านะ หลายคนไปเก่ง ไปเก่งบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะนั่งโบกี้ที่เท่าไหร่ปรากฏแกไปนั่งโบกี้หนึ่งสองหกนี่ คนก็มาเก่งเลขเก่งหวยบอกพี่น้องไว้นะครับ เลขหวยมันจะออกเฉพาะคนที่เขามีดาวเด่นแต่ประเภทดาวดับหวยไม่ออกอย่าไปซื้อเสียตังค์ฟรี <laughs> ไปเก่งหนึ่งสองหกโบกี้พลเอกประยุทธ์นั่งบอกได้เลยดวงจะซวยนี่แหละครับไม่มีถูกหวยครับ นะตอนนี้ดวงมันตกต่ำ นะจะหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อให้กระเสือกกระสนพยายามอยากจะเป็นอีกรอบหนึ่งด้วยเสียงข้างน้อยเพียงใดแต่ว่าดวงมันตกล่ะครับดวงมันตกดาวมันตกไปเก่งเลขโบกี้หนึ่งสองหกงวดนี้ไม่ออกครับ <laughs> เอาละครับวันนี้เลยเอามาฝากกันพูดถึงว่า พลเอกประยุทธ์จะอยากควรต้องรู้นะครับ นะอย่าไปใช้คำว่าเขาไม่มาก็คือไม่มามันคนละเรื่องนั่นคือความไม่เข้าใจนะครับ ความไม่เข้าใจที่เขา พูดง่ายๆเขาไม่ให้เกียรติ เขาไม่ให้เกียรติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและครม.รวมถึงนายดอนด้วยเขาจึงไม่มา ยังจะไปบอกว่าเขาไม่มาก็คือไม่มาพูดอย่างนี้เขาเรียกว่า ภาษาเหนือบนห้องว่าแม่ <laughs> อย่าอู้ดีกว่า <laughs> ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ